วันนี้เราก็จะมีพัดลมตัวใหม่ล่าสุดจากทาง Thermaltake นะครับ มาแกะกล่องรีวิวให้ทุกคนได้ดูกัน นั่นก็คือ swafan ex 14 RGB ฮะ EX มาด้วย แปลว่ามันต้องมีอะไรที่ไม่เหมือนตัวปกติแน่นอนนะฮะ ตัวนี้บอกได้เลยว่าเป็น นวัตกรรมใหม่ฮะของพัดลม CPU เลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าเขาจะไม่ใช้สายในการเชื่อมต่อพัดลมแต่ละตัวให้มัน sync กันอีกแล้ว เขาจะใช้ระบบ magnetic หรือระบบแม่เหล็กนั่นเองนะฮะ เรามาดูตัวกล่องกันเลยสำหรับตัวกล่องนะครับก็จะเป็น packaging กล่องกระดาษสีดำสไตล์ของ Thermaltake นะ ด้านหน้าเขียนว่า swafan 14 RGB PC Cooling Fan TT Premium Edition นะครับ Magnetic Connection แปลว่ามีการเชื่อมต่อด้วยระบบแม่เหล็ก Swappable Fan Blade แปลว่าใบพัดลมที่สามารถปรับได้นะครับ ทั้งเป่าออกและดูดเข้าโดยที่เราไม่ต้องแกะพัดลมออกมาสลับได้เลยทีเดียว ในกล่องก็จะประกอบด้วย controller 1ตัว แฟน 3 ตัว Extra Blade อีก 3 ตัวสเปคด้านหน้านี่นะครับ ก็เป็น Pressure ของมันนะครับ 3.17 มิลลิเมตรน้ำ ก็คือเป็นพัดลมที่มี Max Pressure ที่ High มากเลยนะ ความดังของมันอยู่ที่ 38.8 เดซิเบลนะครับ ส่วนรอบปรับได้ตั้งแต่ 500 ถึง 2,000 รอบครับทำไม 3.17 มิลลิเมตรน้ำถึงสำคัญ พัดลมที่เอาไว้เป่ากับหม้อน้ำเนี่ยนะครับ เขาจะไม่ดูความเร็วรอบเป็นหลัก เขาจะดูแรงอัดเป็นหลัก แรงอัด 3.17 นะครับเป็นตัวเลขที่สูงมาก ถ้าพัดลมทั่วไปเนี่ยเราก็จะอยู่ที่ระดับที่ 2 กว่าๆนั่นเองนะ2มิลลิเมตรน้ำอะไรอย่างนี้ แต่นี่ 3.17 เนื่องจากมันเป็นพัดลมแบบ 14 เซนด้วยแหละนะครับ ยุคสมัยได้เปลี่ยนไปแล้วนะฮะ การพัฒนาใบพัดให้มีแรงอัดสูง นวัตกรรมใหม่ๆนะครับ เป็นการพัฒนาคุณภาพของสินค้าให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นในการระบายความร้อนออกจากหม้อน้ำนั้นด้านหลังกล่องนะฮะก็จะเป็นเนี่ยวิธีการปรับนะครับว่าพัดลมเนี่ย มีใบพัดแบบ 2 แบบนะครับ ในกล่องก็จะมีพัดลม 1 ตัวแล้วก็ใบพัด spare ให้เอาไว้สลับกันนะครับ แล้วก็จะบอกว่ามี Magnetic Quick Connection Design นะครับ เป็นการดีไซน์แบบใช้แม่เหล็กนะครับ เปิดกล่องมานะครับ การ packaging อะไรเหมือนกันหมดนะฮะ ก็ดึงออกมาไส้อย่างนี้ พอดึงไส้ออกมาเราก็จะพบกับ พัดลม 1 2 3 3 ตัวนะครับ ใบสำรองอีก 3 ใบ แล้วก็กล่องเก็บอุปกรณ์ เอามาแยกล่างเลย มีอะไรบ้าง พัดลม 3 ตัว 1 2 3 อุ้ย เห็นไหมมันติดกันด้วยแม่เหล็กนะครับ แล้วก็ใบ spare นะครับใบ spare 3 ใบ คู่มือ โอเค ก็เขาก็จะมีเป็นแผ่นโฟมนะครับรองมาให้ในระหว่างใบพัดแต่ละใบ เพื่อที่ว่ามันจะไม่เป็นรอยเนี่ย ติดตูดเลย เรามาดูตัวใบที่แถมมาก่อนนะครับใบที่แถมมาเนี่ยเขาก็ จะมีคำว่า reverse นะครับ เป็นสติ๊กเกอร์ reverse เนี่ยเห็นไหมเป็นสติ๊กเกอร์สีดำนะหน้าตาเหมือนกันเลย นะครับหน้าตาเหมือนกันเลย อันนึงเป็น reverse นะครับก็คือ แบบ ดูดนะครับอีกอันนึงคือแบบเป่านะครับผม พัดลมนะครับก็เป็นวัสดุสีขาวขุ่นนะครับ ตัวไฟ RGB เนี่ยจะอยู่โดยรอบนะครับเป็นวงรอบแล้วก็อยู่ตรงกลางนะฮะ มาดูที่ตัวหลักกันนะครับตัวหลัก นะครับพัดลมขาวขุ่น ดีไซน์ของมันนะครับก็จะไม่เหมือนกับพัดลมทั่วไปนะนี่ไม่มีสายเลยเห็นไหม แต่ฝั่งนี้เป็นขั้วแม่เหล็กนะครับเป็นเหมือนกับเนี่ยจุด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 8อัน ฝั่งนี้ก็จะมีจุดจุดจุดเช่นกันนะครับอยู่ด้านใน เหมือนเป็นเบ้ารับอะครับเป็น พลาสติกนะฮะฝั่งนี้ก็เป็นคล้ายๆชิปอะ นี่ก็เป็นโลโก้ TT ฝั่งนี้ก็จะเป็นเห็นไหมครับเป็นปูดออกมา เมื่อกี้เป็นอันนี้กดได้นะกดแล้วมันก็ยุบลงไป อันนี้เป็นรู ส่วนตัวไฟเนี่ยก็อยู่ด้านรอบๆนะครับแล้วก็อยู่ตรงกลาง ใบพัดเปลี่ยนยังไงนะครับใบพัดก็เวลาเปลี่ยนก็ อยู่ด้านหลังนะใช้นิ้วกดจุ๊บเนี่ยมันก็ดังกึ๊บออกมา เราก็ยกใบออก เปลี่ยนใบใหม่ นะครับเข้าไปเห็นไหมฮะอันนี้ก็คือไฟ LED ที่อยู่ในส่วนตรงกลาง 1 2 3 4 5 6 มี6ดวงตรงกลางนะครับ เปลี่ยนเอาตัว reverse ใส่ดูนะครับก็จะเป็นเนี่ย เป็นเดือยอย่างเงี้ยกดเข้าไปตรงๆเลยกึ๊บได้เลยเนี่ย เขาแถมน้ำมันหล่อลื่นมาให้ด้วยนะ คือบางคนดึงเข้าดึงออกบ่อยๆมันก็อาจจะ สูญเสียความลื่นไป เขาก็เลยให้น้ำมันมาเอาไว้หยอดนะครับเนี่ยกดเข้าไปก็แน่นแล้ว ต่อไปมาดูวิธีการต่อกันนะครับ จะเห็นว่าเนี่ยมันดูดกัน ตอนที่แกะออกมาเห็นปะ แค่เราเลื่อนมาใกล้ๆนะดูนะ ฟึบเนี่ย ฝั่งนี้ดูดกันแต่มันจะมีฝั่งที่ผลักกันอยู่ ถ้าใครจำได้สมัยเรียนนะมันก็จะมีแม่เหล็กฝั่งดูดกับฝั่งผลักใช่ไหม อันนี้คือฝั่งดูด ถ้ากลับด้านล่ะ จะดูดได้ไหม ตึงมือนะฮะ เห็นไหมมันเอามันเบี่ยงออกเองนะ นี่ ฝั่งนี้ดูดไม่ได้นะครับ ก็ต้องใช้ฝั่งนี้ โอเค เรามาดูพวกสายการเชื่อมต่อกันนะฮะก่อนมาดูสายมาดูพวกนี้ก่อนดีกว่า พวกคู่มือมีอะไรมาให้บ้าง คู่มือก็จะมีใบรับประกันนะฮะตามสไตล์ของ Thermaltake เป็นแผ่นยาวๆแบบนี้ คู่มือแผ่นใหญ่มีไหม คู่มือแผ่นใหญ่อยู่ไหนวะ ในกล่องไม่มี อ๋ออยู่ฝั่งนี้ อันนี้ก็เป็นสายนะฮะ สายเชื่อมต่อที่เอาไว้ต่อกล่อง controller ก็จะมีสาย Molex มาเส้นหนึ่ง มีสาย USB มาให้นะครับ สาย USB ตัวนี้ก็จะเอาไว้ ต่อ sync นะครับ ระหว่าง ตัวกล่องกับตัวพอร์ต USB ของเมนบอร์ดเรานะครับ นี่ฝั่งนี้เข้า USB ของเมนบอร์ด แล้วก็เป็น หัวนะครับ USB mini 2 หัว ตัวนี้ก็ไปเสียบเข้ากับกล่อง control นะ เดี๋ยวต่อให้ดู อันนี้ก็คือสายที่ไว้เชื่อมต่อ จากกล่องหนึ่งไปกล่องหนึ่งนะครับ เราสามารถตั้งได้ว่ากล่องไหนคือกล่องที่ 1 กล่องที่ 2 กล่องที่ 3 เพื่อจะติดพัดลมหลาย ๆ ชุด ชุดน็อตนะครับ มีทั้งน็อตสั้นแล้วก็น็อตยาว นี่มีตีนตุ๊กแกมาด้วยนะ ก็จะมี 3 แพ็คตามจำนวนพัดลม 2 3 ดีดออก นี่คือน้ำมันหล่อลื่นนะครับ ให้มาเป็น syringe อย่างนี้เลยนะครับ เอาไว้ฉีดหล่อลื่นกัน เวลาที่เราต้องแกะบ่อยๆนะ แต่ส่วนมากก็ใส่ไปแล้วไม่มีใครค่อยแกะกันหรอก แต่ก็เก็บไว้หล่อลื่น นี่ก็จะเป็นสายเชื่อมต่อ พัดลมนะครับ กับตัว connector ตามสไตล์ของ TT เลยนี่มันแบบ plus นะ ก็ต้องจะเป็นเส้นเดียว คู่มือก็จะมี 2 ใบ ใบแรกนะครับ เป็นใบสอนการใช้ โปรแกรม TT RGB Plus Software นะครับ Control Interface ใช้แบบไหน เอาไว้ปรับพัดลมนู่นนั่นนี่ Lighting Effect ใบที่ 2 ก็จะบอกว่า ภายในกล่องเนี้ยมีอะไรมาให้บ้างนะครับ ก็จะเป็น Part List แต่ละชิ้นส่วนมีอะไรบ้างที่อยู่ในกล่องนะ สำหรับใครที่ไม่ได้ซื้อมือหนึ่งหรือไปซื้อมือสองมาก็สามารถเช็ค part ได้ ว่าเขาให้มาครบหรือเปล่านะครับ วิธีการแกะใบนะครับ วิธีการประกอบลงเครื่องนะครับ การตั้งค่าตัวกล่อง control อะไรต่างๆ อยู่ในนี้หมดเลยนะครับ ถ้าใครเป็นสาวก Thermaltake อยู่แล้วนะฮะการ ประกอบไม่ใช่เรื่องยากเลย เรามาลองดูกัน ผมใช้กล่อง 1 ใบ ต่อ power นะ power เขาจะอยู่นี่ ก็ใส่ให้ถูกด้านนะครับ ใส่เข้าไปเลย สายให้มาค่อนข้างจะยาวนะฮะเราก็สามารถ จะจัดเก็บนะครับหรือซ่อนสายได้ง่ายๆเลย เนี่ยยาวปี๊ดเลยประมาณสัก 40 เซนได้ 40-50 เซนได้นะครับสายเขา โอเค ผมจะเปิดไฟก่อนนะครับเปิดให้ติดให้ดูความสวยงามของเขา พัดลมตัวที่ 1 นี่เราก็ต่อ เจ้าตัว connector นะครับ นะดูช่องที่ 1 ก่อนนะครับช่องที่ 1 ก่อนนะ พอต่อ connector เสร็จปุ๊บ เราจะเห็นตรงนี้นะฮะเป็นลูกศร กับ แผงวงจร ตรงนี้เสียบสาย power แล้วนะฮะสายโมเล็กเสียบแล้ว ตรงนี้จะมีหัวของมันนะครับเห็นลูกศรไหมฮะ เอาลูกศรของมันนะครับชี้ขึ้นนะ แล้วก็ติดกับตัวพัดลมปึ๊บ มันก็จะเข้าล็อกพอเข้าล็อกพัดลมเราก็จะทำงานนะฮะ เราสามารถ ต่อพัดลมได้นะครับโดยอิสระเลย เช่นตัวนี้ จะไปต่อกับ อีกตัวหนึ่งนะฮะก็หันทิศทางให้ถูก เอาฝั่งดูดชนกันนี่ ตัวที่2ก็จะทำงาน นะครับต่อตัวที่3ไป หันทางให้ถูกนะ ตัวที่3ก็จะทำงาน ถามว่า ถ้าสมมุติ เนี่ยผมยกออก ก็ดูดเลยนะ ไฟก็ไม่มาพัดลมก็หยุดหมุนไปเห็นไหม จะบอกว่าเป็นไฟที่สวยมากนี่ มันมีไฟทั้ง วงนอกแล้วก็วงในนะครับมันจะคล้ายๆรุ่น ดูโอนะ ด้วยความที่มันเป็นสีขาวขุ่นเนี่ยมันก็จะเรืองแสงได้สวยงามมากๆเลยนะครับดูเนียนตาไปเลยพอผมต่อกลับไป ปึ๊บมันก็กลับมาติดกันทั้ง3ดวงนะครับ ไฟพวกนี้สามารถปรับแต่งได้ด้วยโปรแกรม TTRGB นั่นเองนะครับ ถ้าพัดลมพวกนี้มันไม่เราต่อแบบไม่ติดกันล่ะ จะไว้ข้างหลังเคสตัวหนึ่งไว้ด้านหน้าเคสตัวหนึ่งได้ไหมได้ เราก็ใช้อีกเส้นหนึ่งไงนี่ เดี๋ยวเราจะต่ออีกเส้นหนึ่งให้ดูนะครับ อย่าลืมนะครับหันทางลูกศรดีๆนะไม่งั้นมันก็จะไม่ติดนะ นี่ผมก็สามารถเสียบกับ เบอร์2แล้วก็ดึงพัดลมออก1ตัว อุ้ย ไปติดกับเบอร์2เพื่อเอาไปใช้ ในจุดอื่นแยกกัน ก็ได้เช่นกันนะครับ ถามว่า โหมันดียังไงแน่นอนนะฮะ พัดลมพวกนี้นะทำให้การประกอบเคสของคุณง่ายขึ้น เพราะอะไร เพราะว่าการจัดสายเนี่ยก็เรียกว่าเป็นอะไรที่ ยุ่งยากที่สุดแล้วในการประกอบคอมสักเครื่องหนึ่งนะการจัดวางสายทำยังไงให้เป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วก็ง่ายต่อ Airflow นะครับ เพราะบางคนเนี่ยสายด้านหลังเนี่ย เอาไปอีลุงตุงนางไปหมดเลยถึงเวลาจะเปลี่ยนอุปกรณ์ใดๆเนี่ยหาสายไม่ค่อยเจอนะมันพันกันมั่วซั่วไปหมดบางครั้งก็ต้องรื้อคอมทั้งเครื่องเพื่อจะเปลี่ยนพัดลมแค่ตัวเดียว ด้วยระบบใหม่ของ Thermaltake เนี่ยตัวนี้ผมเชื่อว่า สายน้อยลงแน่นอนเนี่ยพัดลม3ตัวนะเมื่อก่อนนี้ก็ต้องมี3เส้นถูกไหมเดี๋ยวนี้เหลือเส้นเดียวแล้ว เนี่ย ที่ผมประกอบ2ตอนนี้เหลือ1แล้ว1เส้นนะครับ แล้วมันก็สามารถซิงค์ได้แบบไม่จำกัดเลยทีเดียวนะฮะ สำหรับใครนะครับที่สนใจ product ของ Thermaltake ตัวนี้นะฮะก็สามารถหาซื้อได้ทางตัวแทนจำหน่ายนะครับของทาง Thermaltake ทั่วประเทศเลยนะฮะสำหรับรุ่นต่างๆของ swafan EX จะออกมา 2 รุ่นนะฮะก็คือรุ่น 12 เซนและก็ 14 เซนโดยแต่ละรุ่นนั้นก็จะออกมา 2 สีทั้งสีดำและก็สีขาวเท่ากับว่ามันจะมี 4 ตัวเลือกให้คุณเลือกนะครับ ดำ 12 ขาว 12 ดำ 14 และขาว 14 สำหรับราคาของ 12 เซนนะฮะทั้ง 2 สีเลยของ 12 เซนอยู่ที่ 4,390 บาท ส่วนสำหรับ 14 เซนนะครับราคาตอนนี้ผมยังไม่เห็นอย่างเป็นทางการในประเทศไทยนะฮะก็คาดว่าอยู่ประมาณ 4,790 หรือ 4,890 บาท ขอบคุณที่ติดตาม Gu Like Com นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ